อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องอ่ะ วันนี้นะครับพี่น้องเป็นวันหวยออกด้วยนะครับตัวเนาะวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตัวนั้นเนาะ อ่าวันนี้คอหวยนะฮะ เอฟ ซี อ่าคอหวยใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ เอฟ ซี นะฮะคอหวยนะฮะ อ่าหลายคนหลายท่านนะครับตัวนั้นเนาะรอเลขเด็ดเลขดัง นะครับจากอาจารย์ย่าหนิง นะครับพี่น้องอ่า จากนะเลขเด็ดเลขดังจากอาจารย์ย่าหนิงนะครับซึ่ง วันนี้นะครับทางอาจารย์ย่าหนิงได้ ปล่อย นะครับเนาะปล่อยเลขเด็ดเลขดัง นะครับให้ แฟนคลับได้ชมกัน นะครับอ่าก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับตัวนั้นเนาะงวดที่ผ่านมานะครับวันที่สิบหก ธันวานะครับตัวนั้นเนาะ อ่าเลขของอาจารย์ย่าหนิงนะครับเข้าเต็มเต็ม นะฮะสองหนึ่งตัวเดียว นะฮะ เอฟ ซี เนาะเลขล่างสองหนึ่งนะฮะอืมวันนี้ตามต่อ ครับพี่น้อง
แม่ไปตลาดห้านข้าวนึงเด้อ
อ่าตามต่อกันเลย นะครับอ่าเลขของอาจารย์ย่าหนิง นะฮะก็เดี๋ยวเราไป ชมว่า
ว่าสิให้ระบบมันมีคนเออ
อาจารย์ย่าหนิง นะฮะได้ตัวไหนมานะครับพี่น้องโอ้วันนี้โค้งสุดท้ายด้วยนะครับตัวนั้นเนาะโค้งสุดท้ายด้วยเดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับ
หวัดดีปีใหม่ วันที่สองก็วันมกราสองห้าหกแปดคือปีใหม่นะคะ เรามาชม เลขเด็ดย่าหนิงเหมือนเดิมนะคะ
ไปแล้วบ่ฮะ
งวดก่อนนั้นก็เข้าล่างเต็มๆนะคะสองหนึ่งนะคะ
ห้ามเลย
มาดูงวดนี้นะคะงวดนี้มีอะไรมั่งเอ่ย
เพื่อนี้
ก็จะมี สามตัวนะคะหกสามหนึ่งเก้า
เอามาเงินให้
สามหนึ่งนะคะ ส่วนสี่สองตัวนะคะสองตัวก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะ เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ค่ะเลขเด็ดของเรานะคะ ก็งวดก่อนนั้นเข้าสองหนึ่งล่างเต็มเต็มเลยนะคะ ค่ะงวดนี้นะคะก็มา ลุ้นไปกับปีใหม่เรานะคะว่าปีใหม่นี้นะคะ จะโชคดีเหมือนเดิมนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนเดิมนะคะ ปีใหม่ปีสองห้า หกแปดนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภกันนะคะ ค่ะ ก็ถ้าสามตัวก็หกสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่งนะคะสองตัว อ่าก็จะเป็นล่างนะคะ แต่ไม่แน่นะคะ อาจจะขึ้นล่างขึ้นบนนะคะ ค่ะ ก็สี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ปีใหม่ปีงูใหญ่นะคะ ปีมะโรงงูใหญ่นะคะ ดีค่ะ
เนาะพี่น้องก็ชมไปแล้วนะครับทุกท่านเนาะโค้งสุดท้าย นะครับ ก่อนวันหวยออก วันนี้เลยเนาะวันนี้แหละนะฮะ อ่า ก็ลุ้นกันนะครับเนาะงวดที่ผ่านมานะก็เข้าเต็มๆนะอ่า สองหนึ่ง นะครับ งวดนี้ก็ บนบนเนาะน่าจะเป็นหก หกสามหนึ่งกับเก้าสามหนึ่ง นะครับส่วน อ่าล่างนะครับเลขท้ายสองตัวนะฮะสี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง นะครับ ทุกท่านลุ้นกันเนาะเพราะว่าหลายคนหลายท่านก็สอบถามผมเข้ามา อยากจะให้ไปถามดูอาจารย์ย่าหนิงนะครับ ได้ตัวไหนมานะครับ พี่น้องก็ ลุ้นกันลุ้นกันเนาะในวันนี้ใครจะ ถูกนะฮะทุกท่านเนาะ <laughs> อ่ะเราเป็นยังไงบ้าง พร้อมยังกลับบ้านกันนะครับ มาต่อยก็เศร้าๆนะครับทุกท่านเนาะสงสัยจะนอนนอนไม่อิ่มนะครับทุกท่านเนาะ
หลังจากฟัง เลขเด็ดจากย่าหนิงเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ย่าหนิงเสร็จแล้วก็หลายคนหลายท่านอาจจะชอบตัวนี้นะหลายคนหลายท่านอาจจะไม่ชอบตัวนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะ
อืม แค่แนวทาง
ก็ใครชอบก็จัดนะใครไม่ชอบก็ปล่อยไปเลยพี่น้อง
อืม
นะ
ใช่
ก็ ใครจะเป็นเศรษฐีในวันนี้ก็รอลุ้นนะพี่น้องนะ
อืม
หรือว่าใครจะได้กินต้มมาม่า
สามตัวนี่ มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะหกกับเก้านี่เนาะ หกสามหนึ่งกับเก้าสามหนึ่ง นะครับ
อืม
อ่าส่วนสองตัว
หกนี่มันปิ่นหัวเขาเรียก
อืม มันกลับหัว
อืมมันปิ่นหัวนั่นแหละ <laughs> อืม
เออมันปิ่นหัวบอกโอ้ยเนาะ อ่ามันกลับหัวเนาะ
อืม
อ่าหกสามหนึ่งกับเก้าสามหนึ่งเลข
สามกับสามกับแปดมันก็ คล้ายๆกันนะ เออมันมีแนวทางนะ
อืม มันเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องนะ ไม่ไม่การันตีถ้ารู้ว่าตัวนี้ออกผม เออขายบ้านขายรถซื้อแล้ว
อืมขายบ้านขายรถซื้อ
อืม นะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัว สี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะครับ
อืม อืม
อ่า อาจจะบนก็ได้อาจจะล่างก็ได้นะครับ
อาจจะบ่น
อืมอาจจะเลขบนก็ได้อาจจะล่างก็ได้มันไม่แน่นอนนะครับ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อ่ะ
อืม
ในส่วนตัวเจ้าเด้
ฮะ
ชอบอะไร
พ่อชอบสี่หนึ่ง
อื สี่หนึ่งเหรอ
เข้าเข้ากับเลขอาจารย์ย่าหนิงเลย อ่าพ่อชอบ
เอามาจากไหน
สี่หนึ่ง มันยังไงล่ะ อ่ามันมันชอบนะ
ไม่มีที่มาไม่มีที่ไป
ใช่ มันไม่มีที่มาแล้วก็ไม่ไม่มีที่ไป
นะ พี่น้อง ชอบโดยที่ไม่มีที่มาแล้วก็ไม่มีที่ไป
ต้อง
ชอบอย่างเดียวเนาะเอาพอดีมันมาตรงกับของย่าหนิง
ชอบอย่างเดียว อืม เข้าทางเลย
โอ้ เข้าทางตลอดงวดที่แล้วก็บอกว่าเลขอะไรนะ
เข้าทาง
เลขอะไรนะที่เจ้าเห็นที่ป่าช้านะ
อ๋อ อ่าสี่แปด
เออ
เออ
เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็ซื้อ
อืม
บางคนบางท่านก็อาจจะหมดตัว
มันก็ใกล้อยู่นะ
<laughs> ใกล้ไปไหน
เออ เอาสี่แปดกับสองหนึ่งใกล้กันไหม
โอ้ย
<laughs> เอา
นับไปสิ
อืม อะไรยี่ยี่สิบเอ็ดบ่
นับไปสิ เออ
ยี่สิบเอ็ดกับสี่สิบแปดบ่
เออนับไปว่ามันห่างกันเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
เนาะพี่น้องเนาะ
เอาก็เราไม่รู้เนาะว่ามันจะออกตัวไหน อันนี้มันเป็นแค่แนวทาง
เออ
เผื่อ
แนวทางก็พูด
เผื่อมันตรงกันกับอ่า เลขของ เอฟ ซี
อืมถ้าบอกให้ค่อยซื้อนะค่อย ด่าหัวเจ้าแล้วแบบนี้นะเออ
เหรอ
เนาะพี่น้อง
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยอะก็แล้วแต่ใครจะชอบเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
ก็ เลขมันมีอยู่ หลายๆตัวนะในหนึ่งหนึ่งในหนึ่งงวดในหนึ่งหนึ่งในหนึ่งงวดก็จะมีหลายๆตัวอ่ะใครชอบตัวไหนเก่งได้ตัวไหนคำนวณได้ตัวไหนเนาะ ก็ตามใจพี่น้องนะพี่น้องเอ้ยถ้าถูกก็แบ่งในเด้อคุณได้
อืม
ถ้า เอฟ ซี ถูกนะก็ แบ่งหนูด้วยนะพี่น้องนะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่เคยถูกหวยไม่เคยถูกเลขนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อนี่มันไม่ใช่ออกตัวนี้บ่ดิแล้ววิ่งรถนำก้นเขาเนี่ยอืม
อืม สิบเก้านี่บอก
วันนี้ก็คล้ายๆว่าถนนจะโล่งนะ
<laughs> เหรอ
แต่ว่ามันยังเช้าอยู่นั่นแหละนะเขายังไม่ตื่นนอนกันเนาะ
จะว่านะ
อืม แล้วก็ขอแซงหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ขอแซงหน่อยเด้อ เออ ดีเนาะไม่ไม่ไม่ได้ปักคำน้อย
อ่าถ้าปากคำน้อยนี่ไม่แซง
ปักคำน้อยแซงไปก่อนเนี่ยโอ้ไม่แซงแล้วนี่
อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ
ขอให้ทุกคนโชคดี
ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีถูกหวย รวยเบอร์นะเป็นเศรษฐีในวันนี้นะทั้งหกล้านสิบสองล้านยี่สิบสี่ล้านโอ้ยข้ามไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ห้าบาทสิบบาทก็ขอให้ถูกเนาะพี่น้อง ก็ขอให้จงโชคดีรับปีใหม่ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ